อ่าครับสวัสดีพี่ๆนานาทุกท่านวันนี้ มาหาพี่นาอีกแล้ว <laughs> พี่นาสวัสดีครับ
ครับผม
เออเนี่ยพี่นาจะแบ่งนกอะไรนก
ฝึกฝึกฝึก
นกฝึกเนาะอายุกรงเท่าไหร่
ปีปีหน่อย
ปีหน่อยๆเนาะเพราะว่า มันตื่นมันก็ตื่นหน้าผม <laughs> มาใหม่แต่นกสวย เป็นนกสายภูเขานะครับปีหน่อยๆเสียงไหนครับพี่นา
เสียงกลางไปหาใหญ่
เออเสียงกลางไปหาใหญ่
กุกเดียว
กุกเดียวมีคารมไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อยมันยังไม่ปล่อยมาก
ยังไม่ปล่อยมาก
นกปีกว่าๆนะครับแต่เริ่มขึ้นแล้ว
เริ่มขึ้นแล้ว
อ่าแล้วก็ปล่อยในราคานกฝึกนะครับนี่ดู ยังไม่เคยเข้าพเนียดแต่ชักลอกทุกวัน
ชักลอกเอาแล้วทุกวัน
เออนี่นี่อ่ะดูลาย นี่ครับมันตื่นกล้องนกใหม่อย่างนี้ครับ นี่ครับหาง อยู่กับเจ้าของเขานิ่งตึ๊บนะครับเห็นผม นี่ครับนกแปลกหน้านี่ครับตัวนี้มีเสี้ยนสอเนาะ
มีเสียนสอ
เออนะ ผมจะให้ดูไหมนี่ครับดูลายสนับครับเป็นนกตัวใหญ่นะครับ สี ก็ออก
สีนวล
สีนวลๆอู้แข้งครับแข้งขาว
แข้งขาว
มันกำลังเริ่มขึ้นนกมันก็แข้งขาวๆครับ นี่เนาะมีตัวเดียวนก ที่แรกจะไม่แบ่งอยู่ <laughs> อยากแบ่งให้ เอฟ ซี ของดีๆอืม นี่นะครับนกกุกเดียวเสียงกลางปีนใหญ่
กลางไปหาใหญ่
มีคารมนิดหน่อยนะครับมันยังไม่ปล่อยนี่ครับดูอกนูนๆเลยครับ ความสวยนะครับ ดูครับเกล็ดแข้งเกล็ดขาคามนี่ถึงขาเลยนะครับ คามตูดนี่ชิดกันแล้วมั้งเนี่ย
เกือบ
เกือบ
เกือบชนเลยอะ
โอ้ดูครับดูครับคาม ดูครับลามมาขาเลยนะครับดูครับ มีเสี้ยนสอตัวนี้นะครับนิ่งละเริ่มนิ่งละ นี่นะครับพองขนแล้วครับ ไปคุณหน้าคุณตานี่ก็ถ้ามันขึ้นขึ้นกันขายก็ฝึกได้เลยเนาะเพราะว่านกเปลี่ยนหน้ามันก็ต้อง
ได้เลยได้เลยได้เลย ใช่
มีหลบเป็นธรรมดาครับเพราะว่าเป็นนกเจ้าของเดียวนะครับต้องบอกก่อนพี่ณเลี้ยงมาตั้งแต่เป็นนกเฉลยเลยเนาะ
ใช่นกเฉลยนกเฉลยตัวเนี้ย
ต่อได้กับมือใช่ไหมตัวเนี้ย
ใช่ตัวเนี้ย
นี่นะครับดูครับมีเสี้ยนสอ
เส้นสอเดเริ่มแล้วมันพองแล้ว
เออเริ่มนิ่งแล้วเริ่มนิ่งแล้ว
ดูขนคามเลยเนาะ
เออ
ปึ๊กเลยละ
เออ
งั้นไม่เก็บไว้แล้วไอ้ตัวนี้
<laughs> ไม่ดีไม่เอาไว้แล้ว
ตาย
มาอยู่กับพี่ณเป็นปีขนาดนี้หรอกนก เออนี่ตัวสองกุกนั่นก็โอ้โหเรียกคำครูคำนี้จังอะที่ไปชุดแล้วเด้อ
อยู่เหรอ
เอาอยู่
เลย
รอ เอฟ ซี เอฟ ซี จองแล้ว
สองนะ
<laughs> อ่ะบอก เอฟซี
อ่า
หน่อยถ้าได้ไปก็ให้มันคุ้นหน้าคุ้นตาก็
เออต้องให้มันคุ้นหน้าคุ้นตาก่อน
แต่ตัวตัวนั้นนี่สุดยอดเนอะ
โอ้โห
ไอไอใจเพชรอะตัวนั้นอะ นี่นะครับดูนกดีกว่าพี่นาก็ทำกรงให้เขาอยู่ นี่ครับกรงต่อดงต่อดิน ทำให้ทีมงานเนาะแบ่งกันไปใช้ดูครับดูคามดูคาม อ่าราคา เบาๆนะครับ
ราคาเบา
เออ อืมตามนกฝึกโทรมาสอบถามได้ ใครไวก็คือ
ๆได้เลย
ได้ไป
<laughs>
<laughs> มีตัวเดียวก็ได้ท่านเดียวเนาะ นกตัวเดียวจะได้ห้าท่านเป็นไปไม่ได้นะครับ <laughs> ใครไวใครตัดสินใจไวอ่าถูกใจก็จัดได้ดูครับ อ่า ถ้านกไม่ตรง ตัวตรงคลิปโทรมาด่าได้เลยเนาะพี่นาเนาะของเรา
อืม ใช่ใช่
ของเราร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
<laughs> นี่ครับหมดก็คือมาหาใหม่อันนี้ ขอแบ่งพี่นะ
นกฝึกนกฝึก
ให้เอฟ ซี เอฟ ซีก็
อืม
บางบางท่านอ่า งบเนาะอยู่งบไม่ถึงอยากได้ราคาเบาๆอ่าผมก็จะหาให้นกเกรดดีๆนะครับไม่ใช่ว่านกทุยๆนะครับเอามาให้นี่ครับดูครับคาม
ใช่ ใช่ใช่ราคาเบา
อ่ะขอดูคามฝั่งนี้หน่อยลูกชื่ออะไรยังมีชื่อไหมยังไม่ได้ตั้ง
ๆไม่ได้เชื่อ
อืมแต่เสียงกลางเป็นใหญ่
เสียงกลางไปใหญ่
มาชุดนั้นก็ชักลอกอยู่ตรงนั้นนะครับมารอบแรกอะ่ะ
ใช่สักรอบ
ยังไม่ให้นะหวงอยู่นะครับเนี่ย หวงนะครับเนี่ยดู หัวใหญ่ตัวใหญ่ เอามาโชว์หน่อยลูก โชว์หน่อยโชว์หน่อย เออนี่ดูคามครับ นี่ครับดูลักษณะ มันตื่นผมมันเลยไม่ขันมันขันหมดวันแล้ว <laughs> ผมเพิ่งมาตอนเย็นไงครับนี่ นี่ครับอ่ะดูเลย
เช้าได้ยินก็เอาแล้วได้ยินนก
อืมมันเคยแล้วนกมัน รู้แล้วอะครับเริ่มเป็นต่อแล้วก็ยังไงครับ
เริ่มเริ่มแล้วอ่ะมันจะเริ่มเป็นต่อของมันแล้ว
ท่านใดสนใจราคาเบาๆโทรมาเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนั่นแหละเนาะพี่นะเนาะ
อืม
เออ นี่ครับช่างกง อันนี้กงอะไรกงพาต่อ
คงพาต่อ
นี่อันนี้เนาะให้ให้ เอฟ ซี ดูแต่ไม่ได้ส่งนะครับให้ทำให้ทีมงานอย่างเดียวเนาะ <laughs>
ส่งไม่ไหว
ส่งไม่ไหว มึงดีค่าส่งแพงแพง <laughs> เออเนาะนะครับฝีมือนะครับนี่กง เสร็จแล้วมาวันนั้น ที่ทำอยู่นี่นะครับ อันนี้เกทำไว้ใส่อีกอันนี้ไว้ต่อดินใช่ไหมทำไว้ใส่นกต่อดิน
ใส่ต่อดินก็ได้ใส่อันนี้ก็ได้
เออนี่ นี่ แกผูกขาไว้แล้วแล้วลูกนก เนาะลูกนกผสมนกต่อดินต้องเอาลูกผสมเนาะจะเล่นง่าย
ลูกผสม
ใช่มันขึ้นไว้ถ้า
พ่อมันเป็น
ถ้าลูกป่านี่จะยากหน่อยนะครับ
พ่อมันสายพะเนียดกับต่อดินไง
ใช่ถ้าลูกป่านี่ส่วนมากเขาจะเอานกเก่าทำนกพะเนียดเก่า
ใช่
อืมนะครับ อ่าก็อันนั้นก็ส่วนของคนชอบแล้วกันเนาะไม่ว่ากันใคร ใครฝึกก็มีความสามารถ <laughs> มีความสามารถ สื่อถึงความเพียรนะครับ นี่อ่ะอ่ะชมนกไปสักพัก อืมมันยังจดไม่คูเนาะตัวนี้เพราะว่า
ยังยังยังเริ่มเพิ่งเริ่ม
แต่มันคูเองละ
แต่ครูเองได้ยินนกนี่เอาแล้ว
เออเรียกก็ก็คู
เรียกแล้วก็ครูเลย
เสียงกลางเป็นใหญ่เนาะตัวนี้เออท่านใดสนใจก็โทรมาราคาเบาๆ
กลางไปใหญ่เลยละ
เออนี่นะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปคืนนี้แหละใครไว้ก็คือได้ไปเลย เดี๋ยวจะได้รอบส่งมันวันพฤหัส
เนี่ยนะ
วันพฤหัสผมหยุดพอดีไง
อืมอืม
อืมนี่ โอเคครับผม คลิปนี้ก็อ่ะเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับท่านใดดูครับปีกชิดดีไหมตุนปีกชิดเนาะ ปีกชิดเนี่ยดูครับชิดเนี่ยบางทีไขว้ด้วยนะ เป็นนกปีกชิดนะครับดูครับ
เกือบเกือบเลยละ
เออบางทีก็ชิดบางทีก็ไขว้ <laughs> นู่นนะครับคาม หัวมันนกสองกุกแต่เป็นนกกุกเดียวนะครับ
กุกเดียวกุกเดียว
อืม ปากงองอนะครับ ปากบนมันงอนิดนึง ไม่ถือกับขอนะครับ
สวยลักษณะมันนะตัวเนี้ย
ปากเหี่ยว สอตาหนา
อืม
อืม อ่า นี่นะครับ ตามนี้เลย นกอายุได้แล้วฝึกแล้วผมพี่นาแกชักรอบแต่อายุเท่าไหร่นะตัวเนี้ย
มันเริ่มขึ้นก็อาชักแล้ว
เออ มันตอนมันขึ้นในประมาณกี่เดือน
หกเจ็ดเดือนน่ะ
อ่าหกเจ็ดเดือนชักรอบมาถึงปีกว่าๆนะครับ นี่ครับเซียนสอ มันในกล้องมันอาจจะไม่ชัดนะครับเนี่ยครับปีกชิดตัวนี้ เอาไปฝึกกันเองเนาะสำหรับท่านที่อ่างบน้อยนะครับ
งบน้อยเบาๆ
เบาๆตามเกรดตามสภาพนะครับ
อืม
แต่นกก็โอเคนะครับ ไม่ดีก็ไม่เก็บขนาดนี้ นี่ผมเคี่ยวให้แบงค์ เอฟ ซี เพราะว่านกฝึกไม่ไม่พอ
ไม่พอหรอก
เอาไปก็โทรแย่งกัน ลงสามนาทีก็ไปแล้วอะครับ
โอ้โห
อ่ะ เอาตัวนี้ จะเป็นท่านไหนที่โชคดีนะครับ ดูเนี่ย ดูครับ เห็นไหมพอมันเริ่มคุ้นแล้วมันก็นิ่งอย่างเงี้ยครับ พองขนละ อ่ะโอเคครับสำหรับ คลิปนี้ไว้เป็นแค่นี้อ่ะพี่ณท่านใดสนใจก็โทรมาเนาะนกตัวนี้ไม่ผิดหวังใช่ไหม
ครับผม ไม่ผิดหวัง
ถ้าเป็นต่อแล้ว
โอ้โห
<laughs> ตัวนี้นี่ หวงกว่านกฝึกอีกนะครับนกฝึกที่ได้เฉลยหวงนะเนี่ยตัวเนี้ยผม มารอบแรกนี่ไม่ใช่บอกนะนะ <laughs> ทีนี้รู้แล้วเนาะเปิดใจละให้ เอฟ ซี อ่ะดูตัวกันเอานะครับนี่อกนูนๆสายภูเขา
นวลสวย
เออนี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูบ้านพี่ณอยู่บนเขานะครับเดี๋ยว นี่อยู่บนบนเขาเนาะ ติด
ติดเขาอ่ะ
ติดเขาติดตีนเขานู่นนะครับอยู่บนเขาเป็นตรงนี้เป็นโคกนะครับ นู่นนะครับเป็นเขานี่ติดตีนเขาซอยไปนี่ก็ไปเขานะครับเนี่ย นี่ครับแกฝึกนกนี่ลอกแก ชักไอตัวนี้นะครับลอกไอตัวนี้แหละ
ตัวไหนขึ้นชักอ่ะ
เออชักฝึกไว้แต่ยังไม่เข้าพะเนียดยังไม่เคยเข้าพะเนียดนะครับบอกก่อน นี่ดูหางครับนกนิ่ง โอเคครับอ่ะพี่นาสำหรับวันนี้สวัสดีครับสนใจก็โทรเนาะ
สวัสดีครับ
อ้าวเปิดเบ่งแล้ว นกฝึก นี่ครับสวยๆเลย อ่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ